สำหรับรูปกายที่บังเกิดอยู่อย่างนี้นั้นย่อมมีธรรมะห้าประการนี้เป็นเหตุและเป็นปัจจัย ตัวเหตุสี่ประการก่อนนะเหตุมีสี่อย่างธรรมที่เป็นเหตุมีสี่อย่างสี่อย่างอะไรบ้างหนึ่ง อวิชชาสองตัณหาสามอุปาทานสี่กรรม ที่เรียกว่าเป็นเหตุทำไมจึงเรียกว่าเป็นเหตุเพราะเป็นผู้ทำให้บังเกิด ก็เพราะอวิชชานั่นแหละปกปิดให้ไม่รู้ความจริงในแหล่งเกิด ตัณหาก็เพลิดเพลินนึกว่าเออถ้าเกิดแล้วจะดี อุปาทานก็ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ซัดเข้าไปใน ขันธ์ทั้งหลาย ตัวอวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมเนี่ยอวิชชาตัณหาเป็นอุปนิสัยปัจจัยคือเป็นปกตูปนิสยปัจจัยอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นปกตูปนิสยปัจจัย กรรมเป็นนานักขคณิกะกรรมปัจจัยโยนลงไปในครรภ์ของมารดา แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยครรภ์ของมารดาจะต้องเป็นมีการผสมกันเรียบร้อยแล้วนะในช่วงโอกาสเจ็ดวันเนี่ย กรรมก็โยนลงไปในครรภ์ ทีนี้พอโยนลงไปในครรภ์ อะไรเป็นปัจจัยอุปถัมภ์ขึ้นล่ะ มีอาหารเป็นปัจจัยอุปถัมภ์ให้ร่างกายเจริญเติบโตขึ้นเพราะการปฏิสนธิครั้งแรกกรรมชรูปหรือรูปที่เกิดขึ้นในครั้งแรกในครรภ์แห่งมารดาก็เพียงแต่หยดน้ำใสๆนิดเดียวเองนะก็บอกว่าต้องเอาขนขนสัตว์เล็กๆบางๆละเอียดละเอียดจุ่มไปน้ำมันงาสลัดเจ็ดครั้ง จะเหลือนิดเดียวฉันใดก็ก็จริงอะนะเพราะว่าจะต้องส่องกล้องนั่นแหละจึงจะเห็น หลังจากนั้นก็โตเอาโตเอาใช่ไหม จากน้ำใสๆกลายเป็นน้ำขุ่นข้นจากขุ่นข้นก็กลายเป็นเหมือนกับขุ่นข้นก็เหมือนน้ำล้างเนื้อเป็นก้อนเนื้อเป็นก้อนเนื้อก้อนเนื้อก็เจริญแล้วก็เริ่มแตกกิ่งเป็นต้นเนี่ยนะแตกเป็นจ่าสาขา แม้ในธรรมะห้าอย่างเหล่านั้นธรรมะห้าอย่างคืออะไร อวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมอาหาร ส่วนสามอย่างเนี่ยนะมีอวิชชาเป็นต้นอวิชชาตัณหาอุปาทาน เป็นที่อาศัยเกิดแห่งกายนี้ดุจมารดาเป็นที่อาศัยเกิดแห่งทารกฉะนั้น เพราะถ้าหากว่าไม่มีตัณหาวิชาอุปาทานเนี่ยนะ ไม่ไปหยั่งลงสู่ครรภ์บุคคลใดเด็ดขาด นะไม่ยอมเด็ดขาดที่จะหยั่งลงสู่ครรภ์ใดครรภ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นอวิชชาตัณหาอุปาทานนี้จึงเป็นเหมือนแม่ กรรมนี้เป็นผู้ทำให้เกิดประดุจบิดาผู้ทำบุตรให้เกิดฉะนั้นใช่ไหมคือกรรมเนี่ยอวิชชาตัณหาอุปาทานนะภารกิจของเขานำเกิดอย่างเดียวฉันมีหน้าที่ให้แกเกิดอย่างเดียว ส่วนกรรมเนี่ยจะเป็นลวกตระกูล เลือกนามสกุลว่างั้นเถอะเลือกนามสกุลเลือกผิวพรรณเลือกอวัยวะเลือกสรีระแกต้องพิการนะแกจะต้องหูดีจมูกดีเป็นต้นก็สุดแท้แต่ กรรมสุดแท้แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในอดีตเป็นตัวเป็นปัจจัยให้ทวารครบไหมตาเออตามีครบแล้วตาเอียงตาเขตาเหลตาเหลือกตายังไงก็มาจับอีกทีหนึ่งว่าควรจะได้ตาแบบไหนหูควรจะแหว่งควรจะเว้าหรือหูดีหูยังไงปากล่ะเนี่ยนะเวลาที่มันมาชนกันชนแบบให้เหลือแหว่งเหลือเพดานโหว่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะก็มาค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะแต่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยนะพ่อแม่ก็แต่งไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยถ้าแม่แต่งลูกได้นะโอ้ยทุกคนเกิดมางามหมดเลยพ่อแม่ก็ต้องแต่งให้งามอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็สุดแท้แต่กรรมมันจะ คัดสรรปันส่วนให้สรีระโครงสร้างทางร่างกายเป็นอย่างไร อาหารก็เป็นผู้อุ้มชูดุจพี่เลี้ยง อุ้มชูทารกฉะนั้นเนี่ยนะก็เข้าไปช่วยเลยนะเริ่มดูดซึมอาหารจากในรกนั่นแหละนะก็กินอาหาร ก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ภิกษุนั้นครั้นทำการกำหนดปัจจัยของรูปกายอย่างนี้แล้วก็ย่อมทำการกำหนดปัจจัยของนามกายอีกโดยนัยยะว่าอันนี้เรียกว่ากำหนดปัจจัยของรูปกายใช่ไหมรูปกายเนี่ยอวิชชาตัณหากรรม คิดง่ายๆว่ากรรมชรูปที่มาแต่งแต่งตาแต่งหูแต่งจมูกแต่งลิ้นแต่ง ปสาทกายทั้งหลายส่วนไอการเจริญเติบโตโตเร็วโตช้าอะไรเป็นต้นก็สู่ที่ส่วนของอาหารเพราะอาหารนี้เข้าไปเลี้ยงกายเหล่านี้ กายเหล่านี้ก็เจริญเติบโตขึ้นโดยลำดับ โดยลำดับจนมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายและมีหัตถยะอะไรเจริญเติบโตเสร็จทีนี้พอเติบโตเจริญบริบูรณ์จักขุอาศัยจักขุกับรูปจิตเห็นก็เกิดขึ้นจักขุวิญญาณก็เกิดขึ้น อาศัยหูกับเสียงโสตวิญญาณก็เกิดขึ้นเพราะรูปจะเริ่มเป็นปัจจัยแก่นาม อาศัยจมูกกับกลิ่นฆานวิญญาณจึงเกิดขึ้นอาศัยลิ้นกับรส ชิวหาวิญญาณจึงเกิดขึ้นอาศัยกายกับโพธพะเกิดกายวิญญาณขึ้นอาศัยมโนกับธรรมารมณ์ทั้งหลายมโนวิญญาณก็เกิดขึ้น อันนี้พวกนี้เป็นปัจจัยของนามธรรมทั้งหลายรูปทั้งหลายเกิดโดยประการอย่างนี้แลนามทั้งหลายก็เกิดโดย ประการอย่างนี้แลภิกษุนั้นครั้นเห็นความเป็นไปตามปัจจัยแห่งนามรูปอย่างนี้แล้วย่อมพิจารณาเห็นว่านามรูปในปัจจุบันกาลนี้ ย่อมเป็นไปตามปัจจัยฉันใด คือตัวปัจจัยห้าประการทำให้รูปเกิดขึ้นปัจจัยคือวัตถุและอารมณ์เป็นปัจจัยให้นามเกิดขึ้น ในชาตินี้เป็นอย่างไรแม้ในอดีตกาลคืออดีตชาติก็ได้เป็นไปแล้วตามปัจจัย ฉันนั้น ในชาติอดีตอดีตอดีตที่ผ่านมาพบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่าอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นเหมือนแม่พาให้เกิดกรรมก็เป็นเหมือนกับพ่อ ผู้ให้กำเนิดอาหารอาหารทั้งหลายก็เหมือนกับพี่เลี้ยงนางนมที่คอยอุปถัมภ์บำรุงให้เจริญเติบโตภพชาติที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้น ถ้าอนาคตถ้าเราจะเกิดอีกนะ ถ้าจะมีชาติใหม่อวิชชาตัณหาอุปาทานก็พาไปเกิด คือถ้ายังประหารอวิชชาประหารตัณหาประหารอุปาทานไม่ได้เขานำเกิดอย่างเดียว แต่เกิดที่ไหนก็สุดแท้แต่กรรมเนี่ยนะกรรมจะโยนไปไหนบ้างอ่ะกรรมจะโยนไปนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานหรือไปเป็นปลาสวายปลาช่อนปลานิลปลาดุกปลาหมอปลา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 เข็มปลาซิวปลาอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่กรรมมันจะโยนไปหรือมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์เป็นโดยวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูหรือจะเลือกทวีปเลือกประเทศเลือกตำบลอำเภอจังหวัดก็สุดแท้แต่กรรมมันจะโยนลงไป ว่าตกตำแหน่งไหนดี ใครเลือกได้หรือยังว่าคนตกตำแหน่งไหนดี ในโลกนี้ เอาอีกไม่นานแล้วนะเราก็ต้องไปกันแล้วยังไม่ได้เลือกบ้านกันเลยหรือ แล้วใครจะอยู่บ้างเอาเชื่อเหอะอีกห้าสิบปีเราคงได้เจอกันอย่างไงรู้ป่ะเจอกันไหมสภาพแบบนี้นะ ไม่เนี่ยนะ แต่ถ้าพูดถึงธรรมดาทั่วๆไปนะเนี่ยอวิชชาตัณหาอุปาทานถ้าผู้ใดยังไม่กำจัดออกไป สิ่งเหล่านี้เหมือนกับยางเหนียวที่พร้อมจะเพาะขึ้น แล้วมนุษย์เนี่ยนะมนุษย์ที่เป็นปุถุชนทั้งหลายเนี่ยเพาะที่ไหนก็ขึ้น เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปุถุชนทั้งหลายเพาะขึ้นทุกแห่ง จะเพาะลงเป็นประเภทสัตว์ในน้ำก็ได้นะเพาะในน้ำก็เพาะขึ้นเพาะในนรกยังเพาะขึ้นเลยอย่างนั้น ไม่น่าเชื่อขนาดความร้อนเป็นหมื่นองศาได้ยังเพาะขึ้นได้เอาตัณหาวิชากรรมเนี่ยมันพาเพาะขึ้นได้ทุกหนทุกแห่งทุกภพทุกภูมิแต่ว่าเพาะเป็นเทวดานี่เพาะยากหน่อย ทำไมอ่ะก็เพราะคือชวนทำบุญทำยากเหลือเกินเนี่ยนะดูจากตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเจริญกุศลเจริญยากเพราะฉะนั้นสุคติจึงยาก แต่สมมติถ้าเราชวนให้ใครโกรธนะแป๊บเดียวเนี่ยนะลองโวยวายขึ้นมาสักทีหนึ่งคนอื่นจะตกใจหมด นะชวนให้โลภก็ไม่ยากชวนให้โกรธก็ไม่ยากแต่ชวนให้เกิดกุศลเนี่ยชวนยากยากนะนะ โดยเฉพาะกุศลที่มีปัญญาประกอบยิ่งยากบอกโอ้ยฟังไม่รู้เรื่องมาเลยดีกว่าก็เลยไม่มาเลยบางคนบอกฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลยเขาว่างั้นเพราะฉะนั้นเพราะปัญญาเนี่ยเพาะยากเพราะฉะนั้นเพราะกรรมที่นำไปเกิดในสุคติทั้งหลายจึงเพาะยากแต่ว่าพูดแบบสรุปปุถุชนทั้งหลายเพาะขึ้นทุกแห่งจะเพาะเกิดในมนุษย์ในเทวดานรกเปรตอสุรกายหรือในโลกเนี่ยเพาะได้ทั้งสัตว์น้ำเพาะให้เป็นสัตว์บกก็ได้เพาะให้เป็นสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์มากเท้าเท่ากิงกือก็ได้ก็แล้วแต่จะเพาะให้มันเกิดที่ไหนเพาะให้เกิดใต้ดินเกิดบนดินหรือเกิดใน คล้ายๆเรียกว่าเกิดในอากาศแบบนกก็ได้เนี่ยนะเพาะขึ้นทุกหนทุกแห่งได้หมดเลย มันสรุปว่าอดีตก็เป็นอย่างนี้แหละอดีตอวิชชาตัณหาอุปาทานกรรม ก็อาศัยอาหารเจริญเติบโตหล่อเลี้ยงมาชาติหน้าที่จะมีต่อๆไปก็เหมือนชาตินี้นี่แหละ บอกอะไรในโลกนี้ถ้าว่าเหมือนคือในความเป็นรูปขันธ์เนี่ยเหมือนกันโดยรูปขันธ์แต่โดยสีโดยสันฐานโดยโอกาสโดยปริเฉทเป็นต้นไม่เหมือนกันหรอกเนี่ยนะเวทนาขันธ์เนี่ยเวทนาเหมือนกันแต่ว่าสภาพของเวทนาก็มีความแตกต่างกันสัญญาสังขารและวิญญาณเหมือนกันในความเป็นขันธ์ห้าเหมือนกันในความเป็นชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสเหมือนกันในความเป็นกองทุกข์นั้นถ้าเกิดมาใหม่เหมือนกันในต้องแกต้องบริหารขันธ์ต่อไปนะ นะแกต้องเลี้ยงดูขันธ์ของแกต่อไปจนกว่าจะตายตายแล้วก่อนจะตายเนี่ยแกก็สร้างขันธ์ขึ้นมาใหม่ไปเรื่อยอันนี้เหมือนกันหมด มันก็เลยสาวไปหาปัจจัยได้ชาตินี้ที่เรียกว่าอวิชชาตัณหาเป็นเหมือนแม่พามาเกิดกรรมเนี่ยเป็นตัวจัดสรรว่าควรจะไปเกิดณที่ใดตระกูลเป็นอย่างไรผิวพรรณเป็นอย่างไรรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ตาหูจมูกลิ้นกายใจสมประกอบไหมผมขนเล็บฟันหนังโครงสร้างทางสรีระทั้งหมดกรรมเป็นตัว จัดสรรให้ทั้งหมดเลยแล้วก็กรรมที่มาจัดสรรโครงสร้างทางสรีระไม่ใช่กรรมเดียวกัน กรรมมาแต่งตาซ้ายก็อย่างหนึ่งกรรมที่มาแต่งตาขวาก็กรรมหนึ่งแต่งหูซ้ายหูขวาแต่งผมแต่งขนแต่งเล็บแต่งฟันแต่งหนังแต่งผิวหนังแต่ละส่วนส่วนหัวส่วนหน้าส่วนหลังส่วนข้างซ้ายข้างขวาส่วนแต่ละทุกสรีระเนี่ยนะมาจากโรงงานผลิตคนละชิ้นคนละชิ้นคนละอย่าง เหมือนอย่างว่ารถยนต์หนึ่งคันที่ออกมาวิ่งบนถนนเนี่ยนะตัวที่หลอมเนี่ยคือเบ้าเดียวกันไหม อ่ะนะหลอมทั้งคันเลยนะคือเบ้าเดียวกันนะที่หลอมมาเป็นน็อตเป็นสกรูเป็นล้อเป็นยางเป็นพวงมาลัยเป็นฝากระโปรงเป็นคัสซีเป็นทั้งหลายแหละในโครงสร้างของรถทั้งหมดเนี่ยตัวเบ้าหลอมนี่คนละตัวคนละตัวฉันใดสรีระทางร่างกายก็มาจาก คนละกรรมคนละกรรมคนละกรรมก็ฉันนั้น ผู้ที่ ศึกษาอย่างนี้ก็ สามารถที่จะแบ่งได้อย่างนี้ว่า ผลที่เกิดในปัจจุบันชาตินี้อันนี้ถ้าถ้ากำหนดได้ตั้งแต่เอาเอาตั้งแต่เกิดเป็นหลักเลยนะ ขณะที่เกิดในครรภ์เป็นหลักก็ถือว่ากรรมในอดีตเป็นปัจจัยให้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นใน ในครรภ์ นี้พอเจริญเติบโตมาก็เริ่มซับซ้อนบ้างเพราะว่ามีกรรมบางอย่างที่ทำในตอนเด็กให้ผลในตอนต้นตอนกลางและตอนปลายคน สมมุติถ้าชีวิตของเรามีอายุร้อยปีเนี่ยนะ เราทำกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่พูดได้ก็เป็นวจีกรรมมาแล้วนะ บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะพูดแต่คำหยาบตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ไม่รู้ไปสรรหาคำด่ามาจากไหนไม่รู้ตัวนิดเดียวเนี่ยเริ่มพูดเป็นเนี่ยมันด่าเก่งที่สุดเลย บางคนก็ทำกรรมในตอนกลางคนก็ให้ผลในตอนกลางคนและให้ผลในตอนปลายคนบางคนก็ทำกรรมในตอนปลายคนให้ผลตอนปลายแล้วก็รอ ภพใหม่ชาติใหม่เป็นต้นฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปอย่างนี้อันนี้คือหลังจากเกิดถ้าหลังจากเกิดมาเนี่ยนะแต่ตอนเริ่มเกิดมาเนี่ยเป็นผลของกรรมในอดีตชัดเจน แต่ว่าหลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยบวกกับกรรมใน ปัจจุบันด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาทั้งหลายเขาไม่โยนทุกเรื่องให้กรรมในอดีตหมดเลยแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ปฏิเสธกรรมในอดีตไม่ปฏิเสธกรรมในอดีตคือผู้มีปัญญาเขาบอกว่าทุกเรื่องเออโยนให้ฟ้าดินในอดีตหมดโยนให้กรรมในอดีตหมดก็ไม่ใช่ ขณะเดียวกันเขาจะเชื่อแต่กรรมในปัจจุบันโดยสิ้นเชิงก็ไม่ใช่ ก็เหมือนอย่างว่าชีวิตเราวันนี้ที่กำลังเป็นไปเนี่ยปฏิเสธเมื่อวานปฏิเสธเมื่อปีก่อนสิบปีก่อนที่แล้วได้ไหม ปฏิเสธไม่ได้แล้วกรรมในวันนี้จะเอาแต่ยกให้แต่อดีตทั้งหมดเลยได้ไหม ไม่ได้ก็เอาของวันนี้เข้ามาประกอบด้วยฉันใดกรรมทั้งหลายที่เป็นไปก็ลักษณะเช่นนั้นนั้นความเป็นไปของแต่ละภพแต่ละชาติก็เป็นอย่างนี้แลชาตินี้ฉันใดอดีตก็ ฉันนั้น